สวัสดีครับผมทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งนะครับวันนี้ผมมาขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเป็นเจ้าภาพงานทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อจัดหารายได้ดำเนินงานด้านคุณภาพชีวิตของคนตาบอดไทยนะครับให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นให้เขาได้ทำงานที่เขารักนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะครับงานทอดผ้าป่าเนี่ยจะจัดในวันที่ 18 เมษายนนะครับที่วัดบวรนิเวศนะครับทุกท่านนะครับสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าได้นะครับในครั้งนี้นะครับกับธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีมูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับเลขที่บัญชีอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับ 02 248 0555 เรามาร่วมกันทำบุญร่วมกันเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ